Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Thank you so much for joining us this morning.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เช้านี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเรา
Let me remind you also to share these videos with your loved ones.
ผมเองก็อยากที่จะขอให้ทุกคนช่วยกันแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรักกับคนที่คุณรู้จักด้วยนะ ครับ
Because guess what? Everybody needs the Word of God.
เพราะว่ายังไงก็ตามเราเชื่อมั่นว่าทุกคนนั้นต้องการถ้อยคำของพระเจ้า
If you look at the creation story,
ถ้าคุณมองดูเรื่องของการทรงสร้าง
every time God created something,
ทุกครั้งเลยที่พระเจ้าสร้างอะไรบางอย่าง
whether it's the light,
ไม่ว่าจะเป็นความสว่าง
the heavens,
เป็นสวรรค์ หรือว่าสัตว์ต่างๆ
animals, plants,
พืชต่างๆอะไรก็ตาม
whatever it was, God only spoke few words.
พระเจ้าเนี่ยตรัสออกมาแค่ไม่กี่คำนะ
Few words.
แค่ไม่กี่คำเอง
Light be.
บอกว่าความสว่างจงเกิดขึ้น
Right? And it came to pass.
แล้วความสว่างก็เกิดขึ้นตาม นั้น
So just a little bit of the Word of God
คือแค่ถ้อยคำของพระเจ้าเพียงนิดหน่อย
created these heavens and the earth.
ก็สามารถที่จะสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนี้ได้
That reveals to us the power of God's Word.
เพราะตรงนี้เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นถึงพลังแห่งถ้อยคำของพระเจ้า
And so I'm a big believer in this, that without the Word of God, Christianity is not even possible.
ผมเนี่ยมีความเชื่ออย่างยิ่งใหญ่เลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าถ้าไม่มีถ้อยคำของพระเจ้าแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางที่โลกใบนี้จะเกิดขึ้นได้
We need the teaching of God's Word.
เราจึงจำเป็นที่จะต้องได้ยินได้ฟังคำสอนเกี่ยวกับถ้อยคำพระเจ้าเสมอ
Because I see the Bible as a window.
ผมเห็นว่าพระคัมภีร์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นหน้าต่าง
Let me explain.
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ
When you're sitting inside a room, maybe your house,
เวลาที่คุณนั่งอยู่ในห้องอาจจะเป็นที่บ้านของคุณ
and you have a window,
แล้วคุณก็มีหน้าต่าง
and you look at the window,
คุณก็มองออกไปนอกหน้าต่าง
and the window gives you the view of the outside.
แล้วจากช่องหน้าต่างตรงนี้มันก็ทำให้คุณได้มองออกไปว่าข้างในนั้นหรือข้างนอกนั้นเป็นอะไร
Many times we have been in hotel rooms, like very tall hotel rooms.
หรือว่าหลายๆครั้งเราอาจจะเข้าไปพักในโรงแรมและในห้องของโรงแรมนั้นน่ะก็มีหน้าต่างแบบว่าสูงๆเลยอ่ะ
All right, and when we look out,
และเมื่อเรามองออกไปนอกหน้าต่าง นั้น
we see the view on the outside.
เราก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่อยู่ข้าง นอก
When we look at the Word of God,
ก็เหมือนกันกับเมื่อเรามองดูถ้อยคำ พระเจ้า
the Word of God or the Bible is the window into the spiritual realm.
ถ้อยคำของพระเจ้าหรือพระคัมภีร์เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นหน้าต่างที่ทำให้เรามองลึกเข้าไปในโลกทางฝ่ายวิญญาณว่าเป็นยังไง
Because there is a reality that we cannot see with our two eyes.
เพราะมันยังมีความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นไปควบคู่ในขณะนี้ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรา
But they are as real as the things we can see with our eyes.
แต่ว่าในโลกของความเป็นจริงตรงนั้นก็เป็นจริงเหมือนกันกับโลกที่เรากำลังมองเห็นด้วยตาของเรา เลย
And so the Bible is the window into the realm of God.
พระคัมภีร์จึงเปรียบเสมือนเป็นหน้าต่างที่ทำให้เรามองลึกเข้าไปในถ้อยคำของ พระเจ้า
In fact, the whole spiritual realm.
จริงๆแล้วมองลึกเข้าไปในโลกที่พระเจ้าอาศัยอยู่ในมิติทางฝ่ายวิญญาณได้เลย
And you see the truths of who you are in Christ.
ก็จากพระคัมภีร์ตรงนี้ก็จะเปิดเผยให้คุณเห็นว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์
Which means your spiritual identity.
และตรงนี้ก็หมายถึงตำแหน่งหรือสถานะทางฝ่ายวิญญาณของคุณตัวตนของคุณ
You see who your spiritual father is.
แล้วคุณก็จะได้เห็นว่าพ่อทางฝ่ายวิญญาณของคุณคือใคร
You see your spiritual wealth.
คุณได้เห็นถึงความมั่งคั่งทางฝ่ายวิญญาณของคุณว่ามีอะไร บ้าง
You see your spiritual authority.
คุณได้เห็นว่าตัวคุณเองมีสิทธิอำนาจทางฝ่ายวิญญาณอย่างไร
Right? So the Word of God is a window into the spiritual realm.
ถ้อยคำของพระเจ้าจึงเปรียบเสมือนเป็นหน้าต่างที่จะทำให้คุณมองเห็นลึกเข้าไปในมิติทางฝ่ายวิญญาณด้วย
And what you see through the Word of God
แล้วสิ่งที่คุณเห็นโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้านี้
is called revelation.
อันนี้แหละที่เราเรียกว่าการเปิดเผยสำแดง
And revelation is the key to strong faith.
แล้วการเปิดเผยสำแดงจะเป็นกุญแจสำคัญเพื่อให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งขึ้น
One of the problems in the body of Christ is they treat the Bible just as a religious rule book.
ก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในพระกายของพระคริสต์ของเราก็คือหลายๆคนเนี่ยด้วยความเข้าใจผิดก็เลยปฏิบัติกับพระคัมภีร์ว่าเป็นแค่หนังสือตามหลักของศาสนากฎเกณฑ์ที่เราจะต้องประพฤติตาม
But they never see their spiritual identity.
แต่เขาก็ไม่เคยมองเห็นว่าพระคัมภีร์เป็นการเปิดเผยถึงตัวตนทางฝ่ายวิญญาณในพระคริสต์ของ เขา
But once you receive the revelation of the Word of God,
แต่เมื่อคุณเองได้รับการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
the immediate result is your faith comes alive.
ผลลัพธ์ที่คุณเห็นเกิดขึ้นในทันทีเลยก็คือความเชื่อของคุณเนี่ยสามารถจะมีชีวิตขึ้นมาใหม่ได้
Right? And here's the thing.
และนี่ก็คือสิ่งที่เกิด ขึ้น
When your faith connects with the spiritual reality,
เมื่อความเชื่อของคุณได้เชื่อมต่อกับความเป็นจริงทางฝ่าย วิญญาณ
you can draw out victory, blessings, and abundance from the spiritual realm into the physical realm.
คุณเองก็สามารถที่จะดึงเอาชัยชนะพระพรความเจริญรุ่งเรืองที่อยู่ในโลกทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยออกมาใช้ในโลกฝ่ายกายภาพ ได้
So, brothers and sisters, we must know the Word of God.
พี่น้องทุกคนครับเราจำเป็นต้องรู้จักถ้อยคำของ พระเจ้า
All right, so one of the ways that we help people get grounded in the Word of God is through our Emmaus Bible course.
แล้ววิธีหนึ่งที่เราช่วยให้ผู้คนเองได้หยั่งรากลึกลงในถ้อยคำของพระเจ้าก็คือผ่านทางหลักสูตรการเรียนพระคัมภีร์ Emmaus ออนไลน์ของเรา
It's a 5-month course,
ซึ่งเป็นหลักสูตรเรียนกันแค่5เดือนเท่านั้นเอง
and every subject will get you grounded in your spiritual identity in Christ.
แล้วในแต่ละวิชานั้นน่ะจะช่วยคุณได้อย่างรากลึกอย่างมั่นคงมากขึ้นเกี่ยวกับการที่ว่าทุกวันนี้คุณเป็นใครในพระคริสต์
I wish You would hear the stories of those who have graduated already.
จริงๆผมก็อยากจะให้คุณได้ยินถึงคำพยานของนักศึกษาที่จบไปในหลายๆรุ่นที่ผ่านมา ด้วย
And how this course has transformed their lives.
ว่าหลักสูตรนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอย่างไรบ้าง
And so basically what I'm saying is sign up.
ก็จริงๆอยากจะบอกแค่นี้แหละว่าใครยังไม่ได้เรียนลงทะเบียนเรียนเถอะครับ
You can study from anywhere.
คือคุณจะศึกษาจากที่ไหนก็ได้ในทั่วโลกนี้
And just 5 months,
แค่5เดือนเท่านั้นเอง นะ
it'll change your life.
แล้วรับรองเลยจะเป็น5เดือนที่คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต
So classes will begin in August.
เราจะเริ่มเรียนกันในเดือนสิงหาคมนี้แล้ว
So contact us with the information below this video.
ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าลงทะเบียนได้ด้านล่างวิดีโอนี้เรามีข้อมูลขึ้นบนหน้าจอนี้ให้นะครับ
Let's look at a scripture this morning
ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำเช้านี้ด้วยกัน
in Hebrews 11:17.
ในฮีบรูบทที่11ข้อ17
By faith, Abraham, when he was tested, offered up Isaac, and he who had received the promise offered up his only begotten son.
เพราะอับราฮัมมีความเชื่อฉะนั้นเมื่อท่านถูกลองใจท่านจึงได้ถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชาและท่านซึ่งเป็นผู้ได้รับพระสัญญาก็ได้พร้อมแล้วที่จะถวายบุตรคนเดียวของท่าน
Now notice here it says that God tested the faith of Abraham.
ให้เราดูนะครับตรงนี้ได้บอกว่าพระเจ้าเองได้ทรงลองใจอับราฮัม
So does God test our faith? Yes.
และพระเจ้าลองใจความเชื่อของเราไหมลองใจนะครับ
But let's learn what it means.
แต่ให้เรามาเรียนรู้ความหมายที่ถูกต้องกันดีกว่าว่าคืออะไร
Now the Bible says that God does not tempt anyone with evil.
ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่เคยล่อลวงใครให้หลงด้วยสิ่งที่มันผิดหรือชั่วร้าย
There is a difference between temptation and test.
มันมีความแตกต่างระหว่างการล่อลวงกับการทดสอบ
Temptation always comes from the devil.
การล่อลวงเนี่ยจะมาจากมารเสมอ
It is to lead us into sin,
เพื่อที่อยากจะนำเราให้เข้าไปในความบาป
to destroy us.
เพื่อต้องการจะทำลายเรา
That's temptation.
อันนั้นคือการโดนล่อลวง
But test comes from God.
แต่การลองใจหรือว่าการทดลองตรงนี้มาจากพระเจ้า
God gives us the opportunity
พระเจ้าเนี่ยจะให้โอกาสกับเรา
to practice our trust in Him
ที่เราจะค่อยๆฝึกไว้วางใจในพระองค์
and experience His plan for our lives.
และเพื่อที่เราเองก็จะได้รับประสบการณ์กับแผนการของพระองค์ในชีวิตของเรา
The goal of temptation is destruction,
เป้าหมายของการล่อลวงคือการทำลาย
but the goal of test is growth.
แต่ว่าเป้าหมายของการทดลองใจหรือทดสอบตรงนี้คืออยากให้เราเติบโตขึ้น
So remember that God never brings evil into our
อย่าลืมนะครับจำไว้เลยว่าพระเจ้าจะไม่มีวันนำสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตของเรา
Because evil destroys us.
เพราะว่าสิ่งชั่วร้ายมันจ้องจะทำลายเรา
All right, so when somebody is going through difficult circumstances in their life,
เมื่อใครก็ตามกำลังเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่มันดูยากลำบากในชีวิต
or if somebody had a tragic experience in their life,
หรือบางคนอาจจะต้องเจอกับประสบการณ์หรือว่าโศกนาฏกรรมอย่างรุนแรงในชีวิต
most people interpret, especially Christians, interpret that as, well, God must be testing him.
คริสเตียนส่วนมากไม่เข้าใจบางครั้งก็สรุปเหตุการณ์ตรงนี้ว่าสงสัยพระเจ้าเนี่ยกำลังทดสอบเขาแน่ๆเลย
No, God doesn't test people like that.
พระเจ้าไม่ใช้วิธีการทดสอบผู้คนแบบ นั้น
The Bible says every good and perfect gift comes from God.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าของประทานอันดีและของประทานอันเลิศทุกอย่างนั้นมาจาก พระเจ้า
But the devil comes to steal, to kill, and to destroy.
แต่มารต่างหากที่มาเพื่อลักฆ่าและก็ทำลาย
But here's how God tests us.
แต่นี่คือวิธีที่พระเจ้าใช้ในการทดสอบเรา
He says, this is my plan for your life.
พระเจ้าก็จะบอกว่าเอาละนี่นะคือแผนการของเราในชีวิตของ เจ้า
And these are the actions that will take you deeper into my plan.
และอันนี้ก็คือขั้นตอนต่างๆหรือการกระทำที่เจ้าต้องทำเพื่อที่จะช่วยให้เจ้าเนี่ยเดินเข้าไปสู่แผนการของเรา
Would you trust me enough to step into this?
เจ้ากล้าที่จะวางใจเราไหมในการที่จะตัดสินใจทำตามขั้นตอนเหล่านี้
By giving us opportunities to practice our faith. That is the testing of God.
การทดสอบของพระเจ้าก็คือการที่พระองค์นำโอกาสเข้ามาในชีวิตของเราแล้วก็เหมือนท้าทายเราว่าเราจะกล้าวางใจพระองค์กล้าที่จะเดินไปตามสิ่งที่พระองค์บอกเราหรือเปล่า
For example,
ตัวอย่างเช่น
right? God calls you into the ministry,
พระเจ้าเรียกคุณมาทำงานรับใช้
right? And you know the call of God on your life,
แล้วคุณเองก็รู้ว่าการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของคุณคือ อะไร
but you have a job, a secure job.
แต่คุณก็มีงานทำอยู่ซึ่งดูแบบมั่นคงมั่นคง อ่ะ
And God says, well, it's time now to step into my calling.
แล้วพระเจ้าบอกเอาละหมดเวลาแล้วนะสำหรับตรงนี้ตอนนี้เนี่ยเจ้าจะต้องตัดสินใจมาทำงานรับใช้เราเต็มเวลา
Step into it now,
ก้าวเข้าไปสู่การรับใช้อย่างเดียวตอนนี้เลย
right? That's a test.
นั่นก็คือการทดสอบเหมือนกัน
That's a test of whether you'll trust God to step out or not.
นั่นคือการทดสอบว่าคุณเองเนี่ยจะกล้าวางใจพระเจ้าแล้วก้าวออกไปอย่างที่พระเจ้านำหรือเปล่า
Or you'll hold on to worldly security.
หรือคุณก็จะไม่อยากปล่อยความมั่นคงทางฝ่ายธรรมชาติที่คุณคิดว่ามั่นคงอ่ะ
God will always test us
พระเจ้ายังไงจะคอยทดสอบ เรา
to see whether we'll step into what He has for us, you see.
โดยที่ว่าเราเองเนี่ยจะตัดสินใจก้าวเข้าไปสู่สิ่งต่างๆที่พระเจ้าบอกเราหรือเปล่า
Or it could be, God is training you to be generous.
หรืออาจจะเป็นการที่พระเจ้าฝึกฝนคุณให้คุณเป็นคนใจกว้าง
Because generosity makes your life richer,
เพราะว่าความใจกว้างมันจะทำให้ชีวิตของคุณร่ำรวยขึ้นนะ
right? <laughs> That's what the Bible says,
อันนั้นก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอก
right?
ไว้
And so God will give you opportunities
พระเจ้าก็จะให้โอกาสกับคุณ
and say, well, would you give into this?
แล้วบอกว่าเอาละเนี่ยเราให้โอกาสเจ้าเจ้าอยากจะมีส่วนร่วมในการถวายสำหรับโอกาสนี้ ไหม
That even if you don't have enough,
ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ตอนนี้มีไม่มากพอ
Even though you're struggling with lack,
หรือว่าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันยังขัดสนอยู่
would you give by faith into this?
แต่คุณจะตัดสินใจถวายด้วยความเชื่อให้กับสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยนำโอกาสมาหรือ เปล่า
The Lord works in your heart.
เพราะพระเจ้าเป็นคนที่ทำงานในใจของคุณเอง
That's a test
อันนี้ก็คือการทดสอบ
as to whether you'll give trusting the Lord or not.
ว่าคุณจะถวายหรือให้ออกไปด้วยการวางใจพระเจ้าหรือเปล่า
So God tests us in these ways.
พระเจ้าเองก็จะทดสอบเราหรือว่าลองใจเราด้วยวิธีแบบ นี้
It's not to destroy us, not to condemn us,
แต่ไม่ใช่เพื่อที่จะมาทำลายเราหรือว่ากล่าวโทษเรานะ
but so that we can strengthen our spiritual muscle
แต่เพื่อที่เราจะได้ทำให้กล้ามเนื้อทางฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นไง
in terms of trusting God.
ในเรื่องของการวางใจพระเจ้า
So God did not tempt Abraham.
พระเจ้าเองไม่ได้ล่อลวงอับราฮัม
God tested Abraham
แต่พระเจ้านั้นแค่ลองใจอับรา ฮัม
and said, let's see if Abraham really trusts in me or not.
แล้วดูซิว่าอับราฮัมเนี่ยจะเชื่อเราจริงๆหรือเปล่า
Does he really trust in my goodness or not?
แล้วเขาเองจะเชื่อวางใจในความดีของเราหรือเปล่า
So he says, Abraham, offer up your son Isaac.
พระเจ้าเลยบอกอับราฮัมถึงเวลาแล้วนะที่จะถวายอิสอัคบุตรคนเดียวของเจ้าเนี่ย
Now, when we look at the whole story, we know God did not want him to offer his son.
แต่เมื่อเราดูจากเรื่องราวทั้งหมดเราก็รู้ใช่ไหมว่าพระเจ้าจริงๆไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้อับราฮัมเนี่ยเอาลูกของเขามาถวายเป็นเครื่องบูชาซะหน่อย
God wanted to test his trust in him.
พระเจ้าแค่อยากจะลองใจดูว่าเขาเนี่ยวางใจพระเจ้าหรือเปล่า
And thank God that day Abraham <laughs> passed the test.
แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ในวันนั้นเนี่ยอับราฮัมสอบผ่านนะครับ
And that one passing of the test,
แล้วการสอบผ่านในครั้งนี้เนี่ย
took him deeper into the covenant of God, took him deeper into the plan of God.
ก็ทำให้เขาสามารถที่จะก้าวลึกเข้าไปในแผนการในจุดประสงค์ของพระเจ้าได้
And brothers and sisters, we must pass the test.
พี่น้องทุกคนครับเราก็ต้องทำข้อสอบให้ผ่านนะครับ
The test of trusting God.
มันเป็นข้อสอบของการที่ว่าเราวางใจพระเจ้าหรือ เปล่า
The test of trusting His word.
เป็นข้อสอบของการวางใจถ้อยคำของพระองค์ไหม
The test of trusting His calling.
เป็นการโดนทดสอบว่าเราวางใจในการทรงเรียกของพระองค์ หรือเปล่า
Now, here's one thing we need to know.
และอันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่เราควรจะต้องรู้
God will never allow us to skip the test.
พระเจ้าไม่มีวันให้เราเหมือนกับโกงข้อสอบหรือว่าคือไม่สอบแล้วก็จะเลื่อนขั้นไม่มีทางนะ ครับ
Because if we don't pass this test,
เพราะถ้าเรายังสอบเรื่องนี้ไม่ ผ่าน
then we're not ready for the next thing God has for us.
นั้นหมายความว่าเราก็ยังไม่พร้อมที่จะก้าวเข้าไปสู่ก้าวต่อไปที่พระเจ้าเตรียมไว้ ให้
So I hope that you'll pass the test of trust, the test of obedience today.
ผมเองก็หวังว่าแล้วก็หนุนใจนะครับให้คุณทำข้อสอบให้ผ่านในเรื่องของการวางใจในเรื่องการเชื่อพระเจ้า
Every time you have the opportunity to Obey the word of God,
ทุกครั้งเลยที่คุณมีโอกาสที่จะทำตามถ้อยคำ
that's a test.
นั่นก็คือข้อสอบละ
I hope you intend to pass it.
ผมก็หวังว่าคุณตั้งใจว่าทำครั้งเดียวสอบให้ผ่านเลย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you that every day is an opportunity to grow in you.
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่ทุกๆวันนั้นเป็นโอกาสที่เราจะได้เติบโตในพระองค์มากขึ้น
So we thank you for this new day.
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่นี้
Lead us, guide us.
ขอพระองค์นำเราชี้ทางให้กับเรา
In Jesus' name.
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่